ต่อไปเรามาอ่านสะกดแจกลูกคำกันนะคะ สระอำ กอำ กำ อันนี้นะคะคือกำมือเห็นไหมคะ ต่อไปขออำ ขำ ขำ หัวเราะนะคะ ตลก ต่อไป ตออำ ตำ อันนี้ก็คือตำ ตำน้ำพริกนะคะ กระต่ายกำลังตำอะไรอยู่ไม่รู้นะคะ ต่อไป รออำ รำ นะกำลังรำอยู่เลย ต่อไป ยออำ ยำ ยำ อู้ น่ากินจังเลยเนาะ เดี๋ยวเราสะกดแจกลูกคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านนะคะ ไปอ่านเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มหนึ่งว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พอก่อนแค่นี้ ถ้าเอารวมกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ